ฮัลโหลสวัสดีครับ อันนี้ช่องทางของลี่อีกแล้ว ก็วันนี้มาอยู่ที่สวนจตุจักรนะจ๊ะ อยู่ร้านลุงเอใช่ไหมคะ
ครับ
ร้านแว่นจ้า39บาท39บาทนะครับ
มาแวะกันมาได้นะครับ
ถามได้ ใครอยากมาก็มาเลยนะคะ นี่แว่น เนี่ยแว่นดูดิ สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ เนี่ยดูข้างบนด้วยโห สวยมาก ใครอยากมามาเลยนะ มาได้เลยค่ะ ก็ฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันด้วย ก็โอเค ยังโอเคอยู่ แล้วก็มีพัดลม100บาท พัดลม100นะคะ
คุยกับใครดี
อ๋อ อันนี้ถ่ายวิดีโอ ลง YouTube ค่ะ
เอ้ยยะ
ลง YouTube 39บาทนะจ๊ะคุณลูกค้า นี่39บาทนะคะ39บาทนะคะ แว่นค่ะ โอเค ไว้แค่นี้ก่อนนะ บาย